ถวายบังคมจอมราชา พระผู้ยาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้ บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระผู้ในถวายใจ สา
สวัสดีคณะท่านผู้บริหารนะครับ รวมไปถึงบุคลากรนะครับ นักศึกษานะครับ ทีมแพทย์พยาบาลทุกๆท่านครับ ที่เดินทางมาร่วมกันในวันนี้ครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยคณะรัฐบาลครับ ได้กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งครับของกิจกรรมที่ให้ข้าราชการรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนทั่วไป ได้แสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่และก็ปฏิบัติตัวตามรอยพระยุคลบาท พร้อมทั้งร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และพร้อมให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาทั้งของตนเองส่วนรวมประเทศชาติ และเพื่อสร้างประโยชน์ต่างๆครับให้กับแผ่นดินในฐานะค่าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนสืบไปครับ และในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ประธานในพิธีท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะ รัชตนาวินครับ รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ให้เกียรติในการเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ และในลำดับถัดไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีครับเป็นตัวแทนของคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลนักศึกษารวมถึงเจ้าหน้าที่ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กล่าวคำบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ขอเรียนเชิญครับ อย่างที่เรียนแจ้งทุกท่านครับ ว่าพิธีของการถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินครับ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเช่นเดียวกันครับในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 73 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม ประจำปีพุทธศักราช 2518 ครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แน่นอนว่าเราในฐานะประชาชนชาวไทยทุกคนที่จะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อพระปณิธานสืบไปครับ และในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับเป็นตัวแทนคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินขอเรียนเชิญครับ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตนาวิน ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
จะเลยลอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน
แห่งศาสนา
แห่งศาสนา
ตามแนวทาง
ตามแนวทาง
พระบรมราโชวาทตลอดไป
พระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทั้งหมดถวายความเคารพ ในโอกาสถัดไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านร่วมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีและบทเพลงสดุดีจอมราชาครับ
เพราะพระภูมิบาทบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระพระ บริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขอาสา ประสงค์ใด จงสถิต รัง หวังไว้ ไทย ลูกจะถวายใจ
ทั้งหมดถวายความเคารพ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเถิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเพื่อไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเพียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเพื่อไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุดี
ทั้งหมดถวายความเคารพ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 พระชนมพรรษาครบ 73 พรรษา การทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 สะท้อนถึงพระราชหฤทัยที่มุ่งมั่นในการร่วมขจัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย สมดังพระราชปณิธานที่ทรงมีพระราชประสงค์ สืบสาน รักษา ต่อยอด ในสมเด็จพระบรมชนกนาถในหลวงรัชกาลที่ 9 สืบไป ในโอกาสนี้ครับ เสร็จสิ้นพิธีในส่วนของการถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคณะท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าครับ เรียนเชิญครับ คำข่าวเราเอง มี ปีก่อน และแน่นอนนะครับว่าในตลอดทั้งวันครับเราเปิดให้บุคลากรทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันในการลงนามถวายพระพรครับณบริเวณคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 6 แห่งนี้นะครับของอาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ แล้วโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคณะท่านผู้บริหารครับได้ทำการลงนามถวายพระพรครับ แน่นอนว่าในทุกปีครับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กำหนดให้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณครับเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินตามแนวของคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลที่กำหนดให้ ข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกท่านได้พร้อมใจการเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในทุกปีครับ วันนี้ครับขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่เดินทางมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง และแน่นอนครับเราทุกคน มุ่งมั่นตั้งใจมุ่งมั่นและพร้อมปฏิบัติตน ในการเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในการร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ร่วมสู่ไปล่วงหน้าครับ ไม่มี และวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่เดินทางมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ และแน่นอนหวังว่าในอนาคตครับเราทุกคนจะร่วมใจกันเป็นส่วนหนึ่งแบบนี้โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติของเรานะครับเราพร้อมรวมใจกันเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่บัดนี้ไปยังเบื้องหน้านะครับ สืบไป